อ่าสวัสดีครับ T N T Plug channel นะครับ ต่อเลยนะ อี พี ที่แปดนะครับผม กับเกม Shadow of Colossus นะครับผม อ่ะเมื่อกี้ผ่านมาแล้ว อี พี เจ็ด นะ ไปชาร์จพลังไปลุยยักษ์ตัวที่ อ่า ตัวที่เก้าแล้ว เมื่อกี้แปดนะ พูดผิดนะครับผม ว้ายตัวที่เก้า กับ อี พี เก้า นะ อยู่ข้างหลัง โอเค อาโน อาทอน อาโนมันชื่ออะไรวะ ไม่ไป กระโดดขึ้นมา ควบ อยู่ทางข้างหลังเหรอ อยู่ทางนู้นนะครับ โอเค พิกัดแล้ว เฮ้ย วิ่งลงหน้าผาอีกนะอาโนมึงเนี่ยอาทอน ชื่ออะไรกันแน่มาเนี่ย โอ้ยมีเหี่ยวตามเราด้วยนะครับ น่าจะชื่ออาโนนะ โอ้โห ควบม้าไป ทางพูน ดินแดนนั้นแห้งแล้งครับ ไม่รู้ไหนวะเนี่ยกู เฮ้ย ลงมานี่ นี่แน่เลยนะ มืดมืดเนี่ยใช่เลย เดี๋ยวเรามานี่ก่อน ม้ามันลงไม่ได้นะครับ เรามาทางลัดแม่งเลย มาแล้ว เฮ้ย รอเขาด้วยสิ จะอ้อมลงรูปเนี่ย โอ้ น่าจะใช่นะ ไม่มีน้ำพุด้วยว่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน อยู่ข้างในนั้น เฮ้ย มันออกมาแล้ว ตัวอะไรมาเนี่ย ธนูไปก่อนเลยมึง ยิงตะเว้ยพ่นไฟได้ เป็นไง เฮ้ยขึ้นเร็ว หนีหนีหนี ขาอยู่ใหญ่ ขาอยู่ใหญ่ อุ้ยไม่โดนกูหรอก มันต้องทำอะไรสักอย่างนะครับ เขาเข้าเข้าใกล้ตัวไม่ได้นะ ผมผมว่า เห็นน้ำพุละ รอมาตรงน้ำพุน่ะ น่าจะใช่นะ เยอะว่า เออมามามา มา มาไอเวน โดน เฮ้ยน้ำพุไม่ขึ้นวะ เฮ้ย เฮ้ย มานี่มานี่มาดอกนี้ก็ได้มา มา มา มาคูหลบหลังน้ำพุเนี่ย ไม่โดนกูหลบเว้ย ไม่ไง ไม่ไง ตาแม่งอะ เนี่ยแม่งยิงโดนเราด้วยเว้ย อาท่อนลบ เนี่ยจะตายเอาเนี่ย ยิงตาแม่งเลย เฮ้ยโดนแล้วเว้ย โดนแล้วมึงโดนแล้วมึงไอ้ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไง โดน ยิงตีนแม่ง ล้มเลยเออ จับล้มแล้วมึง ต้องมีที่ปีนสิวะ รอดตัวมัน นี่ไงนี่ไงนี่ไง ไปขึ้นอะไรแล้วมึง เสร็จโจรแล้วมึง เสร็จโจรแล้วมึง วิ่งขึ้นไป ไอ้ตัวมันอยู่ไหนวะ เฮ้ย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 เจอเว้ย น่าจะหัว นั่นไง ดอกแรกเอาไปก่อนเลยมึง อาท่อนเหรอ ดอกสอง ดอกสามเต็มเต็ม เงื้อไปอีก ดอกห้า ดอกหก ทีทีตายไหมเนี่ย สะบัดสะบัด ดอกเจ็ด เฮ้ยพลังจะหมด ดอกแปด เออ เก้าดอก เรียบร้อย ลูเคอร์ ยักษ์ตัวที่เก้านะครับผม ยังไง โธ่ ฝีมือไหม เออ เรียบร้อยไปแล้วนะครับยักษ์ตัวที่เก้า อ๋อ พิชิตนะครับ ยักษ์ตัวที่เก้านะครับ เมียก็ยังไม่ฟื้นอยู่ดี อ่า โอเค วันนี้ก็ต้องพอแค่นี้ก่อนนะ นะครับผม มีงานต่อด้วยนะ ทรายอันโดดเดี่ยวนะครับ เป็น อี พี ที่สิบต่อไปนะเราก็พอก่อนแค่นี้ก่อน อัปโหลดวันละสองพอนะครับ สองฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมนะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ก็ทำ YouTube เล่นเกมลงไปนะครับ แล้วช่องผมมีหลากหลายนะ เพื่อนๆเข้าไปดูกันได้นะครับผม จะเป็นเรื่องปืนเรื่องลูกเรื่องอะไรผมก็ลงไปเรื่อยๆนะครับ เป็น กะจะเอารายได้อะไรนะครับ ก็ลงไปเพื่อดูลูกดูด้วยอะไรดูตอนโตนะครับ ก็เป็นลายเส้นของผมนะ เป็น เป็นที่ผมทำไว้ เป็นฝีมือผมนะครับผม นะครับ เนี่ยมีนกเลย เราดูมาดูแฟนก่อน เรามาช่วยแฟนเนี่ยแหละครับ นอนหลับไหลต้องคำสาปอยู่นะ เราต้องให้ยักษ์ทั้งสิบหกตนช่วยนะครับ แต่ก็คือยักษ์ก็โดนสาปอยู่เหมือนกัน เราต้องไป แก้คำสาปของยักษ์โดยการ ไปปลดปล่อยยักษ์แต่ละตนนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ เนื้อเรื่องคร่าวๆ ก็เป็นตัวที่เก้าแล้วนะ โอเค งั้นก็ บ๊ายบาย ไปก่อนนะครับผม